การทำงานไม่มั่นคง มันหารู้ไหมร้านมันทั้งร้านรถจอดถึง2 ตารางวาไหมพื้นที่เก็บผักเป็นพันไร่
เหี้ย
โอ้ยดูถูก
ขึ้นขึ้น
ถือเงินไปนะ
มันไม่ให้พี่ออกรถเหรอ
ใช่มันไม่ให้พี่ออก
มันดูถูกพี่ว่างั้น
มันไม่ได้ดูถูกหรอกแต่มันพูดมาอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเสียใจพี่เดินออกมาเลยพี่ไม่พูดมากแล้วพูดลำนำเพลงพูดทำไมโตแล้วอายมันบอกว่าฟรีเงินดาวเธอเชื่อพี่ไหมมันบอกฟรีดาวแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้โดยไม่ต้องใช้คนค้ำพอพี่ไปพกเงินไปตั้ง900ด้วย
เออ เออ
โอ้ชิบหายแล้วมีเงินตั้ง900เหรียญทั้งนั้นค่ะทุกปุก
ขึ้นขึ้นเลย
ไปถึงมันบอกว่าประกอบอาชีพอะไรมันเอาไฟแนนซ์มาตรวจสอบที่นี่ก็บอกว่าสถานะการทำงานไม่มั่นคง
อ้าวพี่ทำงานเหรอ
พี่ไม่ได้ทำงานเก็บผักขาย
อ้าวก็พี่ไม่มีอาชีพอ่ะพี่กู้เออจะไปเอารถได้ไง
อ๋อขายผักไม่ใช่อาชีพ
อ๋ออันนี้เก็บผักมาขายใช่ไหม
ใช่รู้ไหมพื้นที่กี่ร้อยตารางวาร้านมันโจกเล็กนิดเดียวโอ้โหพี่เป็นพันไร่ขับรถ3 วันยังไม่จบในส่วนของพี่อะเชื่อป่ะแม่งดูถูกกันชัดๆบอกฟรีดาวโกหก
ขึ้น เออ
นี่หลอกลวงประชาชน
ร้านไหนร้านไหนเดี๋ยวผมไปด่าให้ร้านไหน
หลอกลวงประชาชนปิดป้ายเบลิ่มเทิมแบบฟรีเงินดาว
เออ
แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้
เออแสดงมันโกหกกันเลย
โกหกหลอกลวงประชาชน
เออ
ใช่ป้ายเริ่มเทิมและอีกร้านหนึ่งไปแดกข้าวมาเมื่อกี้โอ้ไปรับทานข้าวมาเดี๋ยวหมอแม่ด่าพูดไม่เพราะหมอแม่ด่า
ใช่ อืม
ผมแม่ด่าไง
มันบอกว่า ข้าวราดแกงพี่ไปสั่งปุ๊บมันยกมาให้มันแกงราดข้าวเว้ย
อ้าว
สึกตีนหลอกลวงอีกแล้วหลอกลวงเจอแต่เรื่องหลอกหลอกมันเป็นอะไรโลกใบนี้มีแต่คนหลอกลวงฉันรับไม่ได้นะโอ๊ย
มันก็ไม่ใช่ดิ เออ
ทำไมรับไม่ได้
รับไม่ได้
อ๋อ
โกหกเรื่องสกปรกหน้าบัตรสีโกหกกันซึ่งหน้าเลยโอ้นี่หลอกลวงประชาชนโทษหนัก
รับไม่ได้
เอาไปกินข้าวราดแกงมา
มีดาวไหม
ใช่ มันเขียนว่าข้าวราดแกง
อ้าว
พี่สั่งมามันแกงราดข้าว
อ้าว ร้านไหนเนี่ยร้านไหนเนี่ย
โอ้ยรับบทได้
ร้านไหนเดี๋ยวผมจะปล่อย
ตัวกันคักแท้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยกินไม่ลงเลยหมดอารมณ์
อืม
สั่งไม่ได้ดังใจเบื่อ
เลิก
เสียตังค์ไหมอย่างเงี้ย
เสียมาไม่ได้กินอ่ะ
เออ
สั่งเล่นเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะกินเนี่ย
เจ๊สวยอะวันนี้สวยนะ
สวยเหรอ
อืม
แบบสีดำไปนิดหนึ่งตอนแรกเป็นสีขาวนะพี่ลุยป่า
ใช่เหรอ
พี่ไปออกรถมามันไม่ให้ออกพี่เลยเสียอารมณ์พี่ไม่มีอารมณ์เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยพี่มาแม่งอย่างนี้เลย
อืม
นี่ไงลูกมาแล้วก่อน จะปอนว่าอันตามพวกพี่เลย
เอาไปลุยที่ไหนมาเนี่ย
ป่าถิน
ฮะ
ป่าพี่เป็นพันไร่อยู่ฝั่งหลัง
อ๋ออันนี้นี่ที่พี่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ของเสีย
อ๋อ
แต่ของเสียก็เหมือนของพี่อะพี่แบบถือโอกาสเก็บเลยพี่เก็บแม่ง
เก็บผักขายอันนี้
มันหาว่าไม่มั่นคงโอ้ยหารู้ไหมเป็นพันไร่
เออ อืมเนี่ย
มันไล่
โชคชัยทั้งหมดเลยของเสียหมดเลย
เก็บตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยไง
ใช่ขึ้นเขาลงเขาโอ้โหเปรียมจะลงห้วยลงหนองบึงหนองคลองหลังสบายมีใครเก็บค่าผ่านด่านมั้งไม่มี
เออ แล้วบอก ไม่มี บอกไม่มีอาชีพ
เธอขับรถยังเสียค่าผ่านทางด่วนเลยฉันไม่มี ฉันระดับไหนเธอคิดดูทำไมดูถูกกันเนี่ย
ดูซีที่บ้าด้วยเป็นไง
โอ้โห
โอ้ย
ลายนี่เป๋แล้วเนี่ย
อืมนิ้วด้านหมดแล้วไปจุดไฟมากอะจุดอีกอะอืม
พี่ชอบดูด
ดูดอะไร
พี่บอกเธอตั้งแต่แรกแล้วพี่ชอบดูดพี่ติดบุหรี่ 20 กว่าปีแล้ว
อ๋อชอบอ๋อ อ๋อ โอเคพี่
ตังค์คือยืมจ่ายรายวันก่อน
แล้วได้ตอนไหนนะ
อะผู้ชายของพี่มายัง
ผมมาร้องเนี่ยเมื่อวานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใครรอ
ผมไม่ได้
บ้าบอคอแตกเมื่อวานฉันก็จ่ายฉันเคยค้างไหมโอ้โหเก็บผักทุกวันเพื่อส่งรายวันนี้ยังหาว่าฉันค้างอีกโกหกอีกแล้
เฮ้ย
วโกงกันอีกแล้ว
ไม่ได้โกง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเธออย่าเล่นเรื่องอย่างเงี้ยพี่รับไม่ได้พี่เป็นคนที่ อ่อนไหวอ่ะเขาพูดอะไรมาพี่ตกใจจริงตกใจทั้งที่เรื่องจริงก็ช่างแต่พี่เอ๊ะกูลืมหรือเขาลืมวะเนี้ยพี่เป็นคนเนี้ย
อ๋อ อืม พอพอพอ
หัวบดีซีแต่หน่อยจำยังไม่ค่อยได้
ไว้แค่นี้นะ เอาไว้แค่นี้นะ
ไหนดูดิผักเยอะป่ะ
ผักเยอะ